หลักๆ แล้วเนี่ยครับทุกๆวันที่พอเจมตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับจะรู้สึกเลยว่าแบบการมาทำงานกับ LUSH เนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆ เพราะว่าเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าวันนี้เราจะต้องเจอกับคุณลูกค้าแบบไหน สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์นะครับ มาจากสาขาสยามเซ็นเตอร์ครับผม Flagship Store ของเราเลยครับผมปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Shop Floor Supervisor ครับแล้วก็ Perfume Library Supporter ครับอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ครับ เจมทำงานกับ LUSH มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนแรกอะเจมอะสมัครสาขาเมกะบางนาไป เพราะว่าชอบ LUSH มากๆครับผมตั้งแต่เป็นลูกค้าแล้วประมาณนี้ครับ ทุกครั้งที่ว่างจากวันหยุดจากการทำงานประจำก่อนที่จะมาทำ LUSH ครับก็จะชอบไป discuss กับพนักงาน LUSH ที่สาขาเมกะบางนา
เพราะว่าลูกค้าของพัทยาส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาติทำให้เราต้องมีการสื่อสารที่พัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษด้วยที่พัทยาจะมีเป็นลูกค้าชาวจีนเยอะมากค่ะ ก็เลยทำให้เราเหมือนแบบแอบไปเรียนรู้เองข้างนอก หรือว่าเรียนรู้จาก shop floor ที่เราเจอในทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะการ์ตูนนะคะเอ่อทำงานในตำแหน่ง Shop Floor Supervisor พัทยาค่ะทำมาได้ประมาณ หนึ่ง ปี สาม เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งเข้ามาเป็นเอ่อ Supervisor นี่ได้ประมาณ สาม เดือน เราได้เรียนรู้งานต่างๆ task ต่างๆ ที่มีแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกัน พัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้านแบบเอ่อ skill soft skill hard skill หรือว่าเป็นภาษาค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องการที่แบบพูดคุยกับลูกค้าค่ะ ได้เรียนรู้เรื่องราวของเขา แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเอ่อพวก value ของเรา สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ เป็น Sales Ambassador ที่สาขา LUSH ไอคอนสยามค่ะ ฝนเพิ่งเข้ามาทำงานได้ สาม เดือนค่ะ แต่รู้สึกว่าแบบผูกพันกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็ร้านนี้มาก ๆ เลยค่ะ ตอนที่ฝนเข้ามา LUSH แรกๆอะภาษาอังกฤษฝนไม่ได้แข็งแรงเลย แต่พอทำงานไปเรื่อยๆ ได้ใช้เรื่อยๆอะค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ภาษาอังกฤษเราลื่นไหลมากขึ้นค่ะ แล้วแบบได้เรียนรู้ภาษาที่สวยขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าข้อมูลของสินค้าค่ะ เขาใช้ทั้งสำนวนแล้วก็ภาษาที่คล้องจองค่ะ
เจมมี สอง step ใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นในการทำงาน LUSH อย่างเจมเองอะครับได้มีโอกาสไปทำเป็น Perfume Workshop กับ LUSH ที่แหละครับผมโดยการเอาพนักงานมา gathering แล้วก็คุยกันเรื่อง Perfume เป็นหลักเลยครับ แล้วก็ชนะในแคมเปญนั้นครับ ชื่อว่า Perfume Master Activity ครับผมแล้วก็ได้ไป train ที่อังกฤษเลยนะครับ เป็นแบบบ้านเกิดของ LUSH เลย ได้ไปเห็นจริง ๆ ว่า original จริง ๆ ของ LUSH เนี่ยเป็นยังไงครับพอได้กลับมาครับ ประสบการณ์เหล่านั้นก็ถูกถ่ายทอดจากเจมไปสู่น้องๆ แล้วก็ได้เอามาใช้กับการเป็น Perfume Supporter ทุกวันนี้อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ด้วยครับ
เอ่อความจริงแล้วตอนแรกเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะเติบโตมาทางเป็น management ได้ด้วยซ้ำหรือว่าเราไม่ได้คิดว่าเราทำได้ แต่สุดท้ายแล้ว environment เองหรือว่าทีมเรามีคน coaching เราค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความจริงเราเองก็มีความสามารถนะ เราสามารถทำได้นะ มันไม่ได้มีแค่เป็น management อย่างเดียว อาจจะเป็น social media เอง หรือว่าเป็น admin customer service เรามีหลายอย่างมากเลยที่เราสามารถเติบโตได้ค่ะ
แรกเริ่มเข้ามา Lush เลย value ที่อินมาก ๆ เลยก็จะเป็น fighting animal testing ค่ะ เพราะส่วนตัวฝนเป็นคนแบบเลี้ยงกระต่ายด้วยค่ะ ฝนรู้สึกว่าการที่เราจะสวยได้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเบียดเบียนเขาก็ได้ค่ะ
เออเราเรียนจบรัฐศาสตร์มาค่ะ แล้วก็เป็นระหว่างประเทศ เราว้าวในส่วนของ ethical buying value ข้อนี้มาก ๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่า LUSH ไม่ได้ support แค่เป็นผิวเผิน แต่เรา support ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย และก็นี่ค่ะเป็นตัวอย่างของ Product ที่เป็นกลุ่มผู้หญิง Relab เขาช่วยกันทำก็คือเป็น Fighting Animal Testing ตัวนี้ เป็นการช่วยที่ทำให้การเป็นอยู่ชีวิตของเขาดีขึ้น ส่งผลต่อครอบครัวของเขาหรือว่าเด็ก ๆ ได้เหมือนกันค่ะ
Lush เองก็มีแบบ activity on shop floor หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส เหมือนกัน เช่น การรณรงค์เรื่องของการสมรสเท่าเทียมครับ หรือว่ามีการเดินพาเหรด Pride Month อย่างเงี้ยครับผมอยู่แล้ว ซึ่งเจมเองก็ได้เข้าร่วมครับเมื่อตอนทั้งที่อยู่พัทยาเอง แล้วก็อยากมาร่วมที่สีลมเรามาก ๆ เลย แต่ว่ายังไม่มีโอกาสครับผม แล้วก็คิดว่าปีเนี้ยจะถึง Pride Month อยู่แล้วด้วย ก็น่าจะไปร่วมแน่ ๆ ครับ เพราะว่ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
เข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ ที่นี่คือแบบสังคมเพื่อนร่วมงานดีมากๆเลยค่ะ เราอยู่กันแบบ เพื่อนๆสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยล่ะ Lush เราเป็นตัวเองได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีใครมาว่าเราเลยกับการที่เราได้เป็นตัวเอง
อย่างที่บอกไปว่าตอนแรกเราเองก็ไม่ได้คิดว่า เอ้ย เราจะเติบโตได้มาถึงจุดจุดนี้ เราเลยอยากบอกว่าแบบ เฮ้ย ความจริงทุกคนมีโอกาส และทุกคนก็สามารถทำได้ แล้วก็สนุกกับมันด้วย อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูค่ะ
ฝากถึงคนที่อยากมาสมัครงานกับ Lush ละกันครับผมว่าพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่เปิดให้เราเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะครับขอแค่เราสนุกกับการทำงานครับพร้อมที่อยากจะเติบโต พร้อมที่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ fresh นะครับเหมือนแบรนด์ของเรานะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว LUSH Thailand กับเราได้เลยครับ